พรรคเพื่อไทยเร่งหาเสียงชูนโยบายคนไทยไร้จน เพลงหาเสียงดังกระหึ่ม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้คลิปนี้เราก็มาเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้ง 2569 กันอีกนะคะ เพื่อไทยเร่งหาเสียงชูนโยบายไทยไร้จนย้ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ใช่ประชานิยม ใครไม่ทำเราทำได้ พรรคเพื่อไทยเร่งหาเสียง ชูนโยบาย ไทยไร้จนย้ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เร่งหาเสียงเปิดเพลงหาเสียงดังกระหึ่ม ซึ่งช่วงนี้อันดับโพลของเพื่อไทยกระเตื้องขึ้นมา นิยมเป็นอันดับหนึ่ง เพลงหาเสียงของเพื่อไทยจะปลุกเร้าในการหาเสียงแค่ไหน ซึ่งมีหลากหลายเวอร์ชั่นมากนะคะคุณผู้ชมเราไปฟังเพลงหาเสียงเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยกันค่ะ
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทย
เขาบอกกันว่าพี่น้องนครพนมเนี่ยสุขภาพดี ไม่เป็นเลือดโลหิตจางยังแดงแจ๋กันอยู่ใช่ไม่ใช่พี่น้อง
เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อ เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ ประเทศไทย เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้ เพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป
ขอบคุณมากที่ไหนใจหน้าพ่อจอ
ยกเรื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้
มหาสารคามที่
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับพี่น้องเสียงไหม
ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกายใจ30 บาท AI
เสียงมา ดังๆ
เพื่อไทยยังอยู่ เพราะเพื่อไทยล้มลงกี่ครั้งก็ยังล้มลงบนตักของประชาชน เราล้มลงบนตักของท่าน เราถึงมีกำลังใจเราถึงมีแรงในการต่อสู้และลุกขึ้นมาเดินหน้าเสมอ
คลังแสงครับพี่น้อง
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ เพื่อไทย